จริงๆอาหารในนี้มันค่อนข้าง import จากเกาหลี
จากเกาหลีเลยเหรอ
ฮะเกาหลี
พวก street food เกาหลีเขาชอบกินกัน
แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเออขอทานพี่น้องเราไปหากินเด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณนายคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำรัดเด้งจ้า
เฮ้ย วู้วันนี้มีอะไรเนี่ย มีเขียง
มามัน มีเขียง
มีดี
มีดี
ซอยจุ้
เออไม่มีว่ะ
มันมันเป็นจริงๆอาหารในนี้มันค่อนข้าง import จากเกาหลี
จากเกาหลีเลยเหรอ
ฮะเกาหลี
พวก street food เกาหลีเขาชอบกินกัน
เอ้าเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไส้กรอกเลือด
ไส้กรอกเลือด
ฮะ
ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไส้กรอกเลือดเนี่ยมันคือมีวุ้นเส้นอยู่นี่
ใช่ใช่เขาเรียกว่าไส้กรอกเลือดอะ
โอ้ไส้กรอกเลือดเดียว
ที่เกาหลีที่ street food เขาจะขายกินกันเยอะ
ไส้กรอกเลือด
เออบ่เคยกินว่ะไส้กรอกเลือด
ที่อ่าแถวกังนัมอ่ะเคยไปไหม
ฮะ
กังนัม
โอ้ยยานยานเขาอยู่
อ๋อ กลาง
ยานยานเขาอยู่เลย
กลางกลางน้ำ
เออกลางน้ำไหม
กลางกลางนา
กลางกลางกลางน้ำกลางน้ำ
กลางกลางหน้า
ร้องไห้อะไรชิไม่ร้อง
<laughs>
ร้องทำไมอ่ะไม่ร้องไม่ใช่ไม่ใช่
มาโอเลย อยู่ที่มาโอหน่อยเร็ว
ที่เจ้าทิมอ้ายไปก็ย้อนว่าอ้ายกินเหล้าก็เหมาะสมแล้วล่ะนาง
นะอันเนี้ย
โอ้
ย่านแบบ
โอ้
ย่านอะไรวะที่เขาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะในเกาหลีอ่ะ
ไหนไหนชูขึ้นสิเหมือนอะไรวะ
เออเด้อไส้กรอกเลือด
มันคือไส้กรอกอะแหละแต่ว่ามันมีใส่อะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจ
อืม พี่น้อง อือหือ
ไอ้เหี้ยไอ้เยี่ยม
กินกิน
รู้รู้จักนี่เปล่า Monster Croc
เหมือนจู
เหมือนจู่คนดำ
นี่นี่ เจียวม้า
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันเหมือนอะ
เดี๋ยวลอง
มันเหมือนอะไรมันเหมือนไส้กรอกข้าวบ้านเราอะ
เออคล้ายๆ
เออไม่รู้ว่าเขาเรียกไส้กรอกเลือดอ่ะ
เนี่ยข้างในมันก็มีหนังหมูใช่ไหม เป็นไส้หมู
บอ มีหนังบ่มีนะมีแต่มีแต่วุ้นเส้น
ไอ้เส้นเส้นเส้นอะไรเส้นบุกเหรอ
วุ้นเส้นเส้นกับเลือด
วุ้นเส้นนะจะวุ้นเส้นเกาหลี
เหรอ
อืม
อ๋อมันไม่มีข้าวเหรอ
บ่มีมัน
มันก็เป็นวุ้นเส้นหมักกับเลือด
มันมีเออมีวุ้นเส้นแล้วก็เลือดนั่นน่ะ
แปลกเว้ยของแปลกเว้ย
ไป
แต่ว่ากินไอเลือด
ซิเบิงซิเบิง
เดี๋ยวลองแบบบ่บ่จิ้มอ่ะ
กลิ่นแรงเหรอ
หอมหอม เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเลือด คล้ายๆกับไส้กรอก คล้ายๆกับไส้กรอกอีสานมันเฮาแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้
อืมแต่เส้นข้างในของนี่อยู่นะ
เส้นมันมันนึบบ่
หนึบหนึบ
อืม
คล้ายๆไส้กรอกอีสานเหรอ
แล้ว แล้วไส้ตัว
คล้าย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 
ตัวไส้ที่เขามาทำเนี่ยเหมือนจะเป็นไส้หมู
น่าจะมันใส่หมูแหละเนี่ย
เออมันก็จะแบบว่ากึดกึดหนึบ
ปกติไส้กรอกที่เรากินมันก็คือไส้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่ามันมีทั้งไส้เทียมและไส้หมู
ไอ้ แมน
ไส้เทียมก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันก็คือไส้เทียมอ่ะ
ก็ไส้กรอกเซเว่นอะไรพวกนี้เท่าไหร่
อืมมันเป็นไส้เทียมหนึบหนึบ
พอเคี่ยว นึบๆพอเคี่ยวไปแบบเคี่ยวดนๆมันสิ มันสิออกแบบหวานๆ คือหวาน
มัน
หวานเส้นบ่
มันมีรสหวานปลายๆพริกไทยหน่อยๆนะแต่มันมันได้มันได้ความแน่น
อ่าอัดมาแน่นเลยนะ
มันได้มันได้ความแน่น
โอ้อิ่มแล้วเนี่ยดุนหมดเนี่ย
เส้นเส้นหนึ่งในอิ่มนะ
อืม
มันได้ความแน่น
นี่ไม่แพงแล้ว
เดี๋ยว
ข้างในมันเหมือน
เนี่ย
น้อง
วุ้นเส้นบุกเลยอะหัวบุกอะกรึบๆหนึบๆอะเหมือนวุ้นบุกวุ้นบุกอะ
มัน มัน
อาจจะบุกก็ได้นะ
มันบ่คือบ่คือบ่แม่นวุ้นเส้นบ้านเฮาดอกเนาะแม่นบ่
อืม
วุ้นเส้นเกาหลี
อืมเพราะว่านี่มันมันใหญ่ไหม
อันเนี้ยไม่ไม่ถึงสองร้อยหมดเนี่ย
บ่เดี๋ยวเด้อลอง
ไม่ข่าวนะไม่ข่าวไม่ข่าว
ร้อยกว่าบาท
บ่ข้าวบ่ข้าว
น้ำจิ้มกะปิเป็นไงน้ำจิ้มกะปิ
ลองดิ
บ่ปานใดวะ
ส สไตล์สไตล์เวียดนาม
วางนึงว่าสิจิ้มหลายอย่างมันเข้มก็เลยจิ้มบ่หลาย
เป็นไง
อืมเอาอยู่
ตัดกันเหรอรสชาติ
อืม
แซ่บอยู่
เดี๋ยวพี่สิบอกเด้อน้องข้าวเหนียวบ่ต้องกิน
อิ่มแล้วใช่ไหม
ข้าวเหนียวไม่ต้องกินจริงๆมันแน่นมาก
ข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวบ่ต้องกิน
มันแน่นมาก
เพราะว่าเนี่ยใส่ข้างในมันเนี่ยคือแบบวุ้นเส้นมันอัดอัดแน่นอัดแน่นมากเนี่ย
เอาอย่างง่ายๆเราว่าไส้อั่วมันแน่นนะใช่ไหมอัน
อืม
อืมอืม
นี้มันแน่นกว่าอีกอ่ะ
แมน
อืมอิ่มเลยดิ
โอ้มามาพี่น้องมา
เด้งกึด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 
ข้าวเหนียวไม่กินเลยใช่ไหมไม่ต้องกินละ
โอ้ข้าวเหนียวไม่ต้องเลยมันสงสัยอยู่อันนี้อันนี้เราต้มมาฮะอุ่นโดยการต้ม
ต้มใช่
อืม
ต้มนึ่งเวฟได้หมด
เคยมีคนเอาไปย่างไหม
ย่างก็ได้แต่มันจะใช้เวลาหน่อย
ลองน้ำจิ้ม
ก็ถ้าย่างแม่งกลายเป็นไส้กรอกอีสานเลยแหละ
ลองกระเจียวนะอืม
กินกับผักนี่เขาทาเลย
very good
เฮ้ยยังเนี่ย
แตงกวา
แจงบ้าง
เออ
กินยากเลยฮึอืม
อืมกินหั่นเอารส
อ๋อแตงกวาฝรั่ง
อืมเอามาพี่น้องมามามาเด้อมาเด้อ
อืม
เราแตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่นนี่หวานกว่าแตงกวาไทยเยอะ
ใช่ใช่ฉ่ำฉ่
อืมน้ำจิ้มกะปิหลายๆก็
น้ำจิ้มนี่โดนอ่ะ
อืมเขาทานปะ
ำแอมป่ะ
เขาก็ดีเอ็มเอ็มอยู่เพราะว่า
เอ็มเอ็ม
ปกติเนี่ยกะปิเนี่ยจะบ่บ่ค่อยมักกิน
มันไม่เข้า
อ๋อไม่ค่อยชอบกินกะปิ
มันจิ้มไม่เข้า
บ่
น้ำพริกกะปิอะไรนี่ก็ไม่กินเลยปกติ
กินแต่กินน้อยบ่ค่อยกิน
แล้วถ้าเป็นเป็นเจ้าเจ้าปลาร้าบองนะ
มันเหม็นเหรอ
เออ
เออว่ะถ้าเกิดจิ้มปลาร้าบองจะอร่อยป่ะ
พวกคนคนต่างประเทศเขาไม่ค่อยชินกินกินกะปิอะไรเงี้ยนะ
เออจิ้มมันนี่เขาทาอยู่ป่ะน้อง
อืมก็ห้าอยู่
อืมเขาทาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่เบิ่ง
อ่ะมีมีพริกหยวกกันอะประดับมา
นี่ไงล่ะ tie-in แล้ว tie-in แล้ว
ใส่ขมเหรอ
<laughs> แถวผม
เอเออาแล้วกินกับขมได้ทุกอย่าง
มันเป็นเลือดหมูนะมันจะเข้าเหรอ
ลองกินเบิ่ง
<coughs> เอาแล้วหาแนวร่วมแล้ว
อืม ตอนแรกบ่ปานใดเคี่ยวไปเคี่ยวมาอืม เขาทาเดี๋ยวน้อง
เออ
อืม
อยากกินขมได้กันทุกอย่างอะ
ไม่ใส่แจ่วใส่แจ่วขมอร่อยใส่ขมอร่อย
แต่ขมเปล่าๆเลยใช่ไหมน่ะ
อืม
แม่น
เออมันมัน
อืม
ไม่ปรุงรสเลย
มันเว้ย
แม่นมันมัน
นะ
แต่มันคนละอรรถรสกับไส้กรอกอีสานบ้านเฮานะ
บ้านเราจะย่ำย่ำแล้วมันจะนิ่มข้าว
อืม
มันจะกรอบแค่หนัง
แม่น
แต่อันเนี้ยหนังอะไม่ได้กรอบออกไปทางหนึบ
อืม
เพราะเราไม่ได้ย่าง
มันหนึบ เออ
เออมันจะหนึบหนึบ
แล้วก็
แต่ตัวเส้นข้างในมันก็หนึบหนึบ
อัน เออเส้น แม่น
อืม
เออเข้าท่าพี่น้องเราไปหากินเด้อครับ
ไส้กรอกเลือด
แต่ว่า ตอนตอนนี้เฮาดมตอนแรกมันมีกลิ่นกลิ่นไอของของเลือดอยู่นะ
อ่ามันมีมันมีมันมีอยู่แล้วแต่ว่ารสรสชาติอะรสชาติมันไม่ได้แรงนะเครื่องทงเครื่องเทศมันไม่ได้แรงนะรสชาติมันกลางๆ
บ่บ่
สไตล์เกาหลีอะ
อืมใช่
เพราะว่าเกาหลีเขากินอะไรก็รสชาติกลางๆใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
เพราะว่า
จะรสไม่จัดมาก
คันเฮาบ่ดมเนี่ย บ่มีกลิ่น
อืม
เฮาบ่ดมบ่มีกลิ่นเลยเออน้องแต่ว่า จิ้มกับแจ่วกะปิ
อันเนี้ยมันออกหวานไหม
มันก็เข้าท่าดีนะพูดถึงนะ
เออ <clears throat> คิดว่าถ้าย่างจะไปอีกแบบนึง
ใช่ใช่
เออถ้าคันคันย่างมันน่าสิน่าสิหอมอะเนาะ
ก็คือมันมันสุกมาแล้วใช่ไหม เรานึ่งเราอะไรมาแล้วใช่ไหม
สุกแล้ว
แล้วเราก็เอาไปเอาไปกริลให้มันแบบผิวมันกรอบหน่อยให้หนังมันไส้มันกรอบอะ
เขาเขาให้เรามาเวฟ
เออๆน่าสิหอมเนาะน่าสิแบบหอม
ว่าน่าจะเป็นอีกแบบ
หอมหอมไส้หอมกลิ่นไส้นะยามยามย่าง
ใช่ใช่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
รู้แล้วทำไมทำไมเขาถึงไม่ใส่ข้าวเพราะถ้าเกิดเขาใส่ข้าว แล้วพอเลือดมันสุกอะคราวนี้มันจะแน่นไปเลย
อืม
แม่นบ่
นึกภาพเลยพี่นึกภาพมันจะ เลือดมันจะเกาะข้าวแล้วคราวนี้มันจะแน่นแน่นไปหมดเลย
อาๆ เออๆ
จะเป็นก้อนๆใช่ไหม
มันจะแน่นกว่าวุ้นเส้น
เป็นเมนูที่ บ่เหมาะกินกับข้าว
เหมาะกินเปล่า
อืม เออเขาขายสตรีทฟู้ดก็กินเล่นๆอ่ะ
คันกินกับข้าวนี่อิ่มเลยนี่แค่นี้ก็อิ่มแล้วบ่ต้องกินข้าวดอกเนี่ย
อิ่มแล้วเหรอ
บ่บ่ถึงนะ คัน คันกินกับข้าวมัน มันบ่เข้ากันนะน้องเนาะ
อืม
ๆอืม ด้วยตัวมันเองนี่มันเป็นเป็นเส้นเป็นอะไรอยู่แล้วอะ
อืม
ก็เหมือนกินวุ้นเส้นแล้วกินข้าวอีกใช่ปะล่ะ
อืม
ใช่
เนี่ยยัดเข้าไปในนี่บ่แม่นเป็น โอ้มันเป็นห้าสิบเซนบ่อยู่เนาะ
โอ้ย นี่หั่นหนาๆได้เป็นตอนเลยเนี่ย
อืม
เคี้ยวเป็นตอนเลย
โอ้
อิ่ม
พูดถึงเออ
อิ่มไหม
เบิ่งเบิ่งคือจั่งมันบ่หลายอะ
อืม
เออเนี่ยกินด้วยเนี่ยสองคนเนี่ยเหลือประมาณเนี้ย
โอ้โฮ
เส้นเดียวนะ
เออมันเริ่มเริ่มเริ่มจุกกันนะ
อืม
ผู้ชายตัวใหญ่สองคนนะ
อืม
ไม่ไม่ผู้ชายตัวเล็กสองคน
ไอ้ แล้วคนเกาหลีเขากินยังไงเขากินเป็นเคยเห็นแบบสตรีมเมอร์กินกันไหม
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
ยาวๆอะ หรือเขาเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง
กินเก่งกินเก่ง อย่างเงี้ยแหละ
หรอ
ไส้กรอกเลือดก็มีอย่างเงี้ยแหละ
อืมใครกินเยอะๆได้ต้องเก่งพอสมควรนะ
แม่นเพราะมันแน่น ต้องซุมที่ว่ากินจุเนาะให้กินได้อยู่
บ้านเรามีโคชูด้วยลองจิ้มโคชูไหม
เออไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ
มีบ่
นี่เพิ่งซื้อมาเนี่ย
โคจูจัง
ของพี่เจี๊ยบเพิ่งซื้อมาขโมยพี่เจี๊ยบมาเลย
แอมอยู่เด้อพี่น้องเมนูนี้ก็ได้บ่เคยกินนี่เนี่ยไส้กรอก
แต่ถ้าเกาหลีเขาไม่ค่อยมีน้ำจิ้มเยอะหรอก
ไส้กรอกเลือด บ่คันคันยำเปล่าๆก็ได้กินเปล่าๆแล้วก็แต่ว่าต้องมีผัก
มี ผมว่า ถ้าเปล่าๆอ่ะมันเลี่ยนเพราะว่ารสชาติมันไม่จัด
อืม
ต้องมีต้องมีผักกับแกล้ม
อันเนี้ย รสชาติมันไม่จัดเนี่ยมันไม่ไปทางไหนทางหนึ่งอ่ะมันจะมันๆอ่ะ
แม่นแม่น
ถ้าอย่างไส้กรอกอีสานบ้านเราถ้าไม่ไม่ไม่จืดๆก็เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวไง
อืมแม่น ไส้กรอกอีสานมันมันจะแบบ แบบสม
อืม
แบบผสม
เนี่ยถ้าหั่นอ่ะรู้ไหมทำอะไรอร่อยใส่แกงจืด
ฮะ
คล้ายๆแกงจืดลูกรอกอ่ะ
ก็ได้อยู่
มันก็จะหนึบๆนะมันจะมี
อืม
แกงจืดไส้กรอกเลือด
รสชาติ
อืมอืม โอ้ แกงจืดถือน้ำไปนี่ อือหือ
อืม ให้มัน
ยืนใหญ่เลยนะ
กินสิ้นกินสิ้นเดียวนะแกโอ้โห
ดูดดูดน้ำ อิ่มแน่นอนเหรอ
ว่า เออแตงนี่เขาทาดิเฮ้ย
เห็นตอนแรกนึกว่าหม่ำ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ตัวแรกแม่นคือกันว่าแต่ว่าแต่เป็นมัมหรือว่าอันนั้นใส่อ้วนนะ
อืม เจ๊ว่าเกาหลีทำหม่ำขายใช่เหรอวะ
เอ้ยเขามีมานานแล้วนะ
เหรอ
ใช่
เอาคนคนละตอนน้องเอาตอนนั้นเฮาตอน
โอ้ยมันใหญ่เกินมันใหญ่โพด
ไม่ต้องหมดก็ได้ถ้าไม่ไหวไม่ต้องหมดก็ได้
เออ คนละตอนคนละตอน
ไป
โอ้เป็นเมนูที่เขาทาอยู่ไปแล้วฉัน
อืม
ลองไปสรรหามากินโอ้ไปซื้อมาจะจะใช้ก่อนนี่
อ๋อซื้อมาจากมินิมาร์ทเกาหลีครับ
โอ้
ซื้อได้ตามทั่วไปคนคนใครเห็นมินิมาร์ทเกาหลีเข้าไปซื้อได้จะมี
โอ้แมคโครก็มีอยู่มั้งซุ่มเอ้ยฟูดฟูดหลอดฟูดแลนด์น่ะจะมีอยู่นะมั้งซุ่มนี่
ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่มินิมาร์ทเกาหลีมีหมด
อ๋อ
มันจะมีแฟรนไชส์ของเขามินิมาร์ทเกาหลี
นี่หมายเกาหลีนี่มันอ๋ออ๋อเคยเคยเห็น
อ๋อ
ไอโบลาอะไรอย่างอ่ะ
แวบๆอยู่ ที่ที่เขาเอาขนมเกาหลีเอามาม่าเกาหลีเขามาขายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่จะมีขาย
เฮ้
อืม ไปพี่น้อง
กินไม่หมด
มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝาก ช่องนิงกี้สไตล์ไว้นำ
ครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งอีสานไทยแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ให้น้องเนี่ย ไปพี่น้องก็จากกันเขาวิ่งยังหลาย มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดุนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มักบอ
โอ้ยมา
เอ้ย